สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะจ๊ะเนาะ วันจันทร์วันที่ 23 เดือน มีนาคมจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ล้วน ตกงานนะจ๊ะเพราะว่าหยัง ไอ้ ทางรัฐบาลอังกฤษเขาประกาศบอกเลยจ้ะ ผู้ใดเลี้ยงเด็กน้อยอยู่บ้าน เขาบอกเลยว่าบ่ต้องเลี้ยงจ้ะมื้อนี้ เป็นมื้อแรกจ้ะแต่ปกติถ้าเขาบ่บอกประกาศให้เซาเลี้ยงล้วนก็สิเซาเลี้ยงอยู่แล้วแหละจ้ะ เพราะว่างานของล้วนนี่มันเป็นงานเลี้ยงเด็กน้อยอยู่ในบ้านนะจ้ะ เพราะว่ามันต้องคลุกคลีกับเด็กน้อยหลายเนาะจ้ะเนาะ แล้วล้วนก็เลี้ยงเด็กน้อยไปรับในโรงเรียนนำมันก็เลยรัฐบาลเขาก็ย้านหามันแพร่เชื้อได้ง่ายๆเนาะเขาก็เลยสั่งให้หยุดจ้ะ แต่ล้วนก็เลยนี่แหละเป็นมื้อแรกจ้ะ มื้อแรกนี่แหละจ้ะที่ บ่ได้เฮ็ดงานนะจ้ะ มันก็เป็นวันจันทร์เนาะปกติล้วนก็ เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์จ้ะ เลี้ยงอยู่บ้านนะจ้ะ เราไปรับที่ในโรงเรียนนำนี่เนาะจ้ะเนาะชีวิตคนเฮามันก็เอาแน่นอนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็แต่ล้วนก็คิดว่ามันก็ดีไปอย่าง ที่ล้วนจะได้หยุดงานนำเนาะเพราะว่าล้วนก็เฮ็ดงานมา จันทร์ถึงศุกร์บางทีก็มีเมื่อยแหน่อยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเลี้ยงเด็กน้อยมันก็ บ่ยากก็ บ่ง่ายที่ว่าง่ายก็ บางเทื่อก็ง่ายอยู่ดอกเนาะจ้ะแต่ก็ ทั้งยากทั้งง่ายแหละจ้ะแต่ก็เป็นอาชีพที่ล้วนมักจ้ะ นี่แหละจ้ะชีวิตอยู่อังกฤษตอนนี้จ้ะอันนี้ล้วนก็เช่นเดิมนะคะเช่นเคย อันนี้ก็อยู่หลังสวนนะจ้ะอยู่สวนหลังบ้านนะจ้ะ ก็มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสจ้ะมื้อนี้ ก็อยู่บ้าน ก็เลยว่าอ๋อเนาะมื้อนี้ก็ คือยังว่าแหละเนาะงานการบ่ได้เฮ็ดแล้วมันก็มีเวลา เพิ่มขึ้นนะจ้ะมีเวลาแหน่แต่กี้นี่โอ้ยหาเวลาบ่ค่อยได้นะจ้ะ อันนี้ก็ ที่เพื่อนๆเห็นนี่เนาะจ้ะนั่นก็เป็นต้นไผ่เลยจ้ะนี่แหละต้นไผ่ล้วนปลูกมาได้ หลายปีแล้วจ้ะนี่ ไผ่นี่เนาะจ้ะเนาะ มันก็ อิหยังล่ะ ถึงสิฤดูหนาวไอ้หิมะสิตกมันก็บ่ ตายเด้จ้ะใบมันก็สิอันนี้อยู่จ้ะ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงสปริงแล้วเนาะจ้ะเนาะมันก็เลย ไอ้เขียวชอุ่มดีจ้ะ ตอนล้วนเว้าอยู่นี่นะจ๊ะเนาะมันเป็นประมาณเกือบสิบ่าย 3 โมงตอนแลงๆนะจ๊ะบ่าย 3เกือบสิบ่าย 3แล้วจ้ะ แล้วก็ไอ้หยังก็ไอ้อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 12 องศาจ้ะ แต่มื้อเช้านี้อากาศมันก็สิประมาณ8องศา เดี๋ยวค่ำๆมาอีกมันก็จะไอ้ อากาศมันก็จะลดลงนะจ๊ะเนาะอุณหภูมิมันก็จะลดลง ล้วนก็เลยย้อนไอ้โควิค19นี่แหละจ้ะ ที่เฮ็ดให้ล้วนได้ อยู่บ้านพักผ่อนไปในโต้นะจ๊ะเนาะ ล้วนก็สิมาอัปเดตสิมาเว้ากับเพื่อนๆทุกๆคนทุกมื้อเลยจ้ะว่าชีวิตล้วนแต่ละมื้อ อยู่จั่งใดที่ บ่ได้เฮ็ดงานมา ไอ้นั่นสถานการณ์จั่งซี้นะจ๊ะว่าล้วนอยู่แบบใดหรืออยู่บ้านบ่ได้ออกไปไส นี่มันล้วนสิเบื่อบ่นะจ๊ะเนาะ ล้วนก็สิมาอัปเดตมาเว้ามาคุยกับเพื่อนๆซุมื้อละจ้ะอาจสิเว้ามื้อละนิดละน้อย เพราะว่าอยู่อังกฤษนี่เนาะจ้ะเนาะมันก็ ล้วนก็ยอมรับว่ามันก็กระทบกระเทือนหลายจ้ะแม้ตั้งแต่ร้านค้า แต่กี้นะโอ้ยข้าวของบ่อึดบ่อยากเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้ร้านค้าใหญ่ๆนี่โอ้ยหาซื้อนี่ สิคิวยาวยาวจ้ะบางร้านนี่ยาวแฮงหลายจ้ะ ยกตัวอย่างคือร้าน Costco เนาะจ้ะเนาะบ่แม่น Tesco Costco นะจ้ะมันเป็นของ wholesale ใหญ่ๆของไอ้ อเมริกานะจ้ะที่เขามา ไอ้อยู่นี่อยู่อังกฤษนี่นะจ้ะ คิวยาวยาวจ้ะแต่ล้วนก็สิไปร้านนี้อยู่ดอกจ้ะเดี๋ยวเอาไว้อาทิตย์นี้แหละจ้ะอาจสิเป็นมื้อนี้ก็วันจันทร์เนาะจันทร์อังคารหรือว่าอาจสิเป็นมื้อนี้วันจันทร์อังคารล้วนอาจสิไปวันพุธหรือพฤหัสจ้ะแล้วก็ล้วนก็สิ อัปเดตเนาะมาเล่ามา ให้เพื่อนๆทุกคนฟังเนาะ ก็เพื่อนๆทุกคนก็รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อจ้ะสุขภาพ คือยังตามที่โครงการเขาบอกรัฐบาลแต่ละประเทศเขาบอกมันก็คล้ายๆกันแหละเนาะจ้ะเนาะให้เฮ็ดจั่งใดให้ล้างมือให้อิหยังนั่นแหละจ้ะล้วนก็บ่ต้องบอกหรอกเนาะจ้ะเนาะทุกคนก็สิรู้กันแล้วแหละ แต่ทีนี้ก็คือว่าแหละสุขภาพจิตเฮาน่ะต้องเข้มแข็งแต่ล้วนก็บ่ได้กระทบกระเทือนหยังเด้จ้ะเรื่องสุขภาพจิตเพราะว่าล้วนก็ถือว่ามันเป็นการพักผ่อนของล้วนไป ในโตนำเนาะ แต่ล้วนก็สงสารอยู่กับคนที่ ไอ้ ตายหมู่หยังอะเนาะจ้ะคนที่ตายแล้วสงสารพี่น้อง ไอ้หมู่ญาติเขาน่ะจ้ะ ล้วนก็สิมาเว้าจั่งซี้แหละจ้ะเนาะ มาเว้ามาคุยมาจาเพราะว่าคือยังเว้าไปเว้ามาก็เก่าๆเนาะเวลามีเวลาให้เป็นของตัวเองน่ะจ้ะ เวลานี่เพราะว่าหยังมันเวลามันไอ้ตกงานเนาะจ้ะเนาะ แต่ล้วนก็สิเว้าไปเรื่อยๆว่ารัฐบาลอังกฤษเขาซอยจั่งใดแหน่แต่ตามเขาบอกมา เขาก็สิซอยหลายอย่างอยู่หลายอย่างอยู่จ้ะเพราะว่างานของล้วนนี่ล้วนก็เป็นเจ้าของมือคือยังเฮาเป็นตัวเองเฮาน่ะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดงานตัวเองเปิดเองเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างเฮาก็ต้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดงานให้ไผเฮ็ดตัวเอง เฮ็ดอยู่เรือนตัวเองจ้ะ ล้วนก็ว่ามื้อนี้ล้วนก็สิขอโตก่อนเด้อจ้ะเนาะเว้าส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นล้วนก็สิมาคุยมาเว้าใหม่อีกจ้ะว่าทุกอย่างมันเป็นไปจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อเพื่อนๆทุกคน ล้วนก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้ล้วน ล้วนก็ ขอ เว้าส่ำนี้ละจ้ะมื้อนี้เนาะ อากาศก็แดดดีอยู่จ้ะตอนนี้บ่าย 3กว่าจะเกือบบ่าย 4โมงแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมไอ้ช่องของล้วนคลิปของล้วน ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า